เคผมนะก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมก็ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft นะฮะก็วันนี้ผมจะมาสอนสร้างกันอีกแล้วนะผมก็ อันนี้เป็นของเก่านะฮะก็ผมสร้างไว้นานแล้วนะฮะก็เบื่อ แล้วผมก็เอามารีวิวให้ดูนะก็ โอเควันนี้ผมจะมาสอนสร้าง เครื่องปั้มไก่สุกแบบอัตโนมัตินะฮะใครๆก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม ใครออกที่เราต้องเตรียมบล็อกอะไรก็ได้หีบแล้วก็อะไรไม่รู้ hopper นะผม นี่ชื่อ repeater ป่าวะลืมแล้วไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็ torch redstone แล้วก็อะไรวะ slab ลาวาครับ อันแรกผมเอาหีบไปครับ แล้วก็ hopper ใส่ hopper ไอ้ห่านี่ใส่ hopper ไปดิ ใส่ hopper ไปแล้วผมนะฮะให้เรากดนั่งหรือกด shift อะไรแบบนั้นไปนะฮะสำหรับคนในคอมเล่นนะฮะก็ นี่ผมนะฮะให้ตุ่มมันเจาะตรงนี้ไปครับผม แล้วก็ให้เราทำแบบนี้นะฮะแบบนี้แล้วก็ เฮ้ยผิดแล้วแล้วก็ ใส่ไอ้ที่ยิงอะไรของมันก็ไม่รู้ลืมแล้ว นะครับ โอเคผมใส่ไปเลยนะฮะแล้วก็เอา hopper ถุย hopper นะฮะแล้วก็ แค่นี้ผม แล้วก็ ใส่แบบนี้ไปนะฮะแล้วก็เอาไอ้เนี่ยไอ้ repeater นะฮะ ผมพูด repeater นะก็ ถ้าจะไอ้นี่เหรอ ถ้ามาทางนี้ มันจับไม่ได้นะครับถ้ามาแบบนี้จับไม่ได้ถ้ามาแบบนี้ไม่ได้ครับ ก็มันต้องเอาไอ้สองมุมตรงเนี้ยหันหลังมาตรง hopper นะฮะแล้วก็ ทำแบบนี้ต่อไปนะครับจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บแบบนี้ครับแล้วก็แบบนี้ ใช่ปะวะลืมแล้ว ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง โอเคครับผมแบบนี้นะฮะแล้วก็ปูพื้นตรงนี้ไปนะครับ redstone มาครับผมนะ โอเคครับ เจาะรูตรงนี้ครับผม วาง redstone ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มาผม แล้วมันก็จะได้แบบนี้นะฮะ เนี่ยมันยิงไข่อะไรแบบนั้นไปนะฮะ มันชาวล็อกมากมากนะครับผม พอได้แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ตามสบายครับผม เราก็ตกแต่งแม่งนะครับ แล้วก็ปุ๊บนี่ไปแบบนี้ไป นะครับ แบบนี้ แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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 ใช่ผมลืมอีกอย่าง เอาอะไรวะ ลืมว่ะ มันชื่ออะไร มันชื่ออะไรวะ ช่างแม่ง วางไปเลยนะฮะ เอาไอ้นี่วางไปนะฮะ สแลบ ฟันจะจำได้ มันชื่อสแลบนะฮะ เอาวางไปนะผม ก็ชึบวางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาสแลบวางนะครับ วางนี้ ตกแต่งไปเรื่อยๆนะผม จึ๊บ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 นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยนี่ครับ นี่ครับ เฮ้ย ผิดแล้ว โอเคผมแล้วก็ เอา กระจกมานะฮะ วาง นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมนะฮะ ก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยผมนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็ นี่ผมนะฮะ มันก็จะชาวล็อกมาก you know โอเคนะฮะ ก็ใส่ไก่อยู่เลยครับ ใครจะใส่ไก่หลายๆตัวแล้วแต่นะฮะ พอมันออกไข่ แล้วมันจะเข้าไปที่อะไรวะ ไอที่อีกนั่นน่ะนะฮะ ก็ แล้วก็มันก็ เนี่ย มันก็จะ แต่ว่ามันจะลงไอ้ข้างล่างของอันเนี้ยนะฮะ มันจะลงข้างล่าง แล้วก็จะเกิดเป็นมาลูกไก่นะครับ ลูกไก่แล้วมันก็ เนี่ย ลูกไก่มันจะห่างกว่า อะไรว่าลาวานะฮะ ก็เป็นเรื่องอะไรที่ดีเดียวทีเดียวเชียวนะ ก็มาดูกันผมนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ดูครับ จึ๊บ นี่ครับ ตายเรียงระนาวครับ แล้วก็เข้ามาใส่นี่ครับ นะฮะ ในหีบ ก็สำหรับคนที่ชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยผมนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในคำทุยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม นะฮะนี่มันก็เข้ามาแล้วนะฮะผมนะ เลือดไก่เต็มเลยนะครับ โอเคบ๊ายบายผม